สวัสดีครับผมเจอกันครับผมวันนี้อำนาจโซล่าเซลล์ครับผมพอดีผ่านมาทางจังหวัดชัยภูมิครับผม ก็มาแวะกินข้าวร้านประจำครับผมนี่น้องจูนอาหารปักใต้ครับผมนี่ข้าวแกงปักใต้ อยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยครับผมเนี่ยอยู่ใกล้ทางที่จะเข้าตัวเมืองชัยภูมิมาจากบ้านค่ายเส้นจตุรัสสีคิ้ว ชัยภูมิสีคิ้วเส้นนี้ครับผม น้องจูนนี่ข้าวแกงใต้อันนี้เบอร์โทร เดี๋ยวนี้จะพาชมก่อนทำไมถึงจะมารีวิวร้านอาหารร้านนี้ดูก็คือเป็นร้านอาหาร ข้าวแกงใต้ที่อร่อยมากครับผมฝีมือดีสะอาดอร่อยแล้วคนเยอะด้วยอร่อย ร้านนี้กินมา7 ปีนะครับผมอร่อยมากตัวนี้ร้านนี้อันนี้พาไปชมบรรยากาศภายในร้าน ก็อยู่ติดถนนใหญ่ร้านไม่โตนะครับผมแต่ว่า คุณ อาหารนี่อร่อยมากนะอร่อยอร่อยจริงๆครับผมอาหารเนี่ยทำแบบสูตรแกงใต้จริงๆเลย อันนี้ บรรยากาศภายในร้านก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ยนี่แม่ค้าน่ารักครับผม อันนี้ผมมากินอยู่ประจำหลายปีแล้วเนี่ย อันนี้แกงแนะนำเลยครับปลาดุกเนี่ยอร่อยมากเลยเนี่ย อันนี้ข้าวเนี่ยเป็น
ข้าวหน้าบาน
ข้าวกล้องเนาะ
ข้าวไรเบอรี่ค่ะ
ข้าวไรเบอรี่เนาะนี่ข้าวเนี่ยเป็นไรเบอรี่นะครับผมเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวเปิดดูหลายๆนี่ อร่อยนะครับผมเนี่ย
สาม
นี่อันนี้แกงไตปลา กินมาทั่วประเทศไทยครับผมอาหารใต้เนี่ยร้านนี้อร่อยสุด
สู้ร้านน้องจูนไม่ได้เลย
สู้ร้านน้องจูนไม่ได้ครับผมเนี่ยรับประกันเลยลูกค้าเยอะด้วย อันนี้ยังแต่เช้าอยู่นะ2 โมงเช้า นี่พาจบสำหรับคนไหนชอบกินอาหารข้าวแกงใต้นะผมผ่านมาเส้นชัยภูมิสีคิ้วเนี่ยก่อนเข้าตัวเมืองแวะลองชิมได้นะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น น้ำพริกนี่น้ำพริกสูตรเด็ดเลยครับผมเนี่ย น้ำพริกกะปิสูตรเด็ด นี่ไข่เค็มทอดแบบนี้นี่
ดูหน้าคนขายว่าโหดแค่ไหนนะพี่ก็โหด
ดูหน้าคนขายครับผมเนี่ยโหดโหด อันนี้เป็นอาหารใต้ก็จะเป็นชุดผักนะครับผมชุดผักจะทำสะอาดมากเลยเนี่ย นี่ชุดผักแบบนี้เลย สวยๆจัดให้สวยๆเนี่ย
ไปปลา
นี่คนจัดอันนี้คนจัดผัก จัดผักสวยมาก
ขายถูกเส้น น้ำพริกก็น่ากินนะคะ
ตักไม่ทันแล้วครับผมขายดีมากเลยเดี๋ยวบ่ายๆหมดแล้วเนี่ย
มานี่
ไม่เกินบ่าย 2หมดเลย
ฮะ ไปเกษตรสมบูรณ์เกษตร
คนอีสานแต่ว่าทำอาหารใต้อร่อยครับผมสูตรได้นะครับผม พริกแกงเนี่ยสูตรเด็ดเลย
เดี๋ยวนะ
ขอซื้อสูตร 2,000 ไม่ขายไหม
ห้า
ไข่พะโล้อันนี้เป็นไข่พะโล้แล้วก็ปลาดุกนี่ อันนี้แม่บ้านผมชอบกินเลย นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นเมนูโปรดผมเลยคั่วกลิ้ง กับผัดเผ็ดปลาดุก อันนี้พิเศษมาแล้วต้องสั่งกิน ไม่เคยกินอย่างอื่นนะมาที่นี่ผมกินแค่สองอย่างนี้7 ปีผมมาร้านนี้ผมกินแค่ผัดเผ็ดปลาดุกกับคั่วกลิ้งแค่นั้นแล้วผมไม่เคยกินอย่างอื่น ครับผมอ่ะสำหรับใครผ่านไปผ่านมาอยากแวะชิมนะครับผมเนี่ย นู่นก่อนถึงไฟแดงก่อนเข้าตัวเมืองชัยภูมิ อยู่เส้นขาเข้าโคราชเนี่ย ครับผมนี่เบอร์โทร ลองแวะชิมได้ครับผมรับประกันเลยความอร่อยอร่อยแน่นอนนะสะอาดปลอดสะอาดด้วยอร่อยด้วยครับผมข้าวเนี่ยเป็นไรซ์เบอร์รี่อย่างที่เห็นแล้ว สำหรับวันนี้ก็น่าจะให้ดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะเดินทางไปเกษตรสมบูรณ์ต่อครับเนี่ยไปติดตั้งโซล่าเซลล์เดี๋ยวคลิปต่อไปมาลงคลิปโซล่าเซลล์ให้ดูนะครับผมสำหรับ FC ไหนที่เป็น ชอบจากจะติดตั้งโซล่าเซลล์ครับผมระบบปั๊มน้ำดูได้นะครับผมสวัสดีครับ